ต่อไปเป็นเรื่อง พระนางมัลลิกาเทวี เรื่องมีดังนี้ วันหนึ่งพระนางมัลลิกาเทวี เสด็จเข้าไปยังสงสนานทรงล้างพระโอษฐ์แล้วน้อมพระองค์ลงเพื่อชำระพระชง สุนัขตัวโปรดตัวหนึ่งเข้าไปพร้อมกับพระนาง เห็นพระอาการของพระนางดังนั้นจึงเริ่มจะทำเมถุนกรรม พระนางทรงพอพระทัยในผัสสะของสุนัขจึงประทับเฉยอยู่ในท่านั้น พระเจ้าเปรตที่โกศลทรงทอดพระเนตรอยู่ที่พระแกล แห่งปราสาทชั้นบนทรงเห็นกิริยานั้นโดยตลอดเมื่อพระนางเสด็จขึ้นมา พระราชาจึงตรัสว่า ชิบหายเสียเถิดหญิงถอย ทำไมจึงได้ทำกรรมลามกอย่างนั้น
หม่อมฉันไม่ได้ทำอะไรเพคะ
เอา ก็เสพเมถุนกับสุนัขไม่ใช่หรือ
ไม่เลยพระองค์หม่อมฉันไม่ได้ทำ
เห็นอยู่กับตาแท้ๆยังปากแข็งปฏิเสธอีก ฉันจะเชื่อเธอได้อย่างไรหญิงถอยทำกรรมไม่สมควรเลยชิบหายจงมีแก่เธอเถอะ ไหวพริบในการเอาตัวรอดนั้นโดยปกติหญิงมีดีกว่าชายดังนั้นพระนางจึงได้ทูลต่อไปว่า
ขอเดชะผู้ใดเข้าไปในห้องน้ำนี้คนเดียวก็จะดูเหมือนสองคน หม่อมฉันเคยเห็นมาแล้วหลายครั้ง
เออ ฉันจะไม่เชื่อเธอละเธอได้พูดปดอย่างไร แล้วก็พูดปดอย่างหน้าตาเฉยซะด้วย
ไม่เชื่อก็ลองดูสิคะ ลองลงไปดูหม่อมฉันจะยืนมองดูอยู่ตรงนี้
ตามว่าพระเจ้าปเสนทิโกศลนั้นค่อนข้างจะโง่เขลาเชื่อคนง่ายยิ่งพระอัครมเหสีองค์โปรดด้วยแล้วก็ยิ่งทรงเชื่อง่ายยิ่งขึ้นจึงเสด็จลงจากปราสาทเข้าสู่ห้องน้ำนั้นพระนางมัลลิกาทอดพระเนตรอยู่ที่พระแกลทูลแก่พระราชาว่า
ทรงทำอะไรมหาราช
โอ้ฉันไม่ได้ทำอะไรเลย
ไม่จริงพระองค์กำลังทำอะไรกับแม่แพะ
อ้าว จริงหรือมัลลิกาเอ้ย
ก็หม่อมฉันเห็นและทูลอยู่เดี๋ยวนี้
พระราชาทรงเชื่อสนิทว่าห้องน้ำนี้มีอาถรรพ์ ใครเข้าไปก็จะต้องเห็นเป็นของแปลกไม่ได้ทำก็เห็นว่าเป็นธรรมคนเดียวก็เห็นเป็นสองคน พระนางมัลลิกาทรงดำริว่า
เราลวงพระราชาได้แล้ว
พระนางมัลลิกาก็ได้ทรงโสมนัสอยู่ครู่หนึ่งไม่นานนักวิปฏิสารความร้อนใจเพราะมองเห็นกรรมชั่วนั้นก็ได้เกิดขึ้นว่า
โอ้ไม่น่าเลยเราได้ทำกรรมชั่วเสียแล้ว เรากล่าวตู่พระราชาด้วยถ้อยคำไม่จริง พระศาสดาและสาวกอื่นๆคงจะทรงทราบและทราบกรรมชั่วของเราเป็นแน่แท้ เราทำกรรมหนักเสียแล้ว
คนทำแต่ความดีอยู่เป็นประจำ เมื่อทำความชั่วเพียงเล็กน้อยก็เดือดร้อนมาก ตรงข้ามกับคนทำความชั่วอยู่ประจำ เมื่อไปทำความดีอะไรเข้าเล็กน้อยก็เกิดปิติมาก พระนางมัลลิกานั้นทรงทำความดีมาตลอดแม้คราวที่พระราชาบริจาคทานครั้งใหญ่อันมีชื่อว่าอาสาทิสทานคือทานที่ไม่มีทานใดเหมือน ทรงบริจาควันหนึ่งคิดเป็นทรัพย์ถึง14โกฏเศวตฉัตรบัลลังก์สำหรับประทับนั่งเชิงบาท ตั่งสำหรับรองพระบาทแห่งพระกถาคตเจ้าสี่อย่างนี้มีค่าเหลือล้นนับไม่ได้ ในเวลาสิ้นพระชนม์พระนางมิได้ระลึกถึงการบริจาคทานครั้งใหญ่ถึงปานนี้มิได้ระลึกถึงความดีที่ทรงสั่งสมมาโดยตลอดแต่พระทัยมัวระลึกถึงความเดือดร้อนพระทัยในกรรมอันลามกที่ได้ทรงกระทำเมถุนกรรมต่อสุนัขและคำหลอกลวงของพระราชากล่าวตู่พระราชาว่าเสพเมถุนกับแม่แพะ อาสันนกรรมของพระนางเป็นอกุศลสิ้นพระชนแล้วจึงบังเกิดในอเวจีมหานรกด้วยกรรมนั้น พระราชาทรงอาลัยในพระนางอย่างยิ่งมีพระประสงค์จะทราบคติของพระนางว่าไปบังเกิดณที่ใด เมื่อถวายพระเพลิงพระบรมศพแล้วจึงเสด็จไปเฝ้าพระศาสดามุ่งหมายจะทูลถามภพที่พระนางมัลลิกาไปเกิด พระศาสดาทรงทราบเรื่องโดยตลอดจึงทรงบันดาลให้พระราชาระลึกไม่ได้ ซึ่งข้อความที่ทูลถามทรงชวนสนทนาในเรื่องอื่นๆจนพระราชาถวายบังคมลาเมื่อกลับมาถึงพระราชวังจึงระลึกได้ เป็นไปโดยทำนองนี้7 วัน พอวันที่8พระนางมัลลิกาก็พ้นจากอเวจีนรกไปบังเกิดในภพดุสิต หากถามว่าเพราะเหตุใดพระศาสดาจึงทรงบันดาลให้พระราชาทรงลืมถามเรื่องพระนางมัลลิกา ก็มีคำตอบว่า 1. พระนางมัลลิกาเป็นที่โปรดปรานอย่างยิ่งของพระราชาหากทรงทราบว่าพระนางไปตกนรกพระราชาจะทรงเสียพระทัยมาก 2. พระนางมัลลิกาได้ทรงให้ทานรักษาศีลมาตลอด ใกล้ชิดพระศาสดาและพระอัครสาวกส่วนกรรมที่ไม่ดีอันเป็นเหตุให้พระนางไปตกนรกนั้นพระราชาไม่ได้ทรงทราบหากพระราชาทรงทราบว่าพระนางไปตกนรกก็จะสิ้นความเชื่อเรื่องกรรมและผลของกรรม จะทรงเห็นไปว่า หากนางผู้สมบูรณ์ด้วยศรัทธาเห็นถึงป่านนี้แล้วยังตกนรกแล้วไซการให้ทานจะมีผลอะไร เพราะฉะนั้นพระศาสดาจึงทรงบันดาลให้พระราชาลืมถามเรื่องกำเนิดของพระนางมัลลิกา พอถึงวันที่8พระศาสดาเสด็จไปบิณฑบาตที่พระราชวัง พระราชาทรงสดับว่าพระศาสดาเสด็จมาจึงรีบเสด็จลงมารับบาตรทูลให้เสด็จขึ้นสู่ปราสาทแต่พระศาสดาแสดงอาการว่าจะประทับนั่งที่โรงรถ พระราชาจึงอนุโลมตาม ทรงรับรองด้วยข้าวยาคูและของควรเคี้ยวแล้วทูลเล่าเรื่องที่เสด็จไปเฝ้าพระพุทธองค์เพื่อทูลถามถึงคติของพระนางมัลลิกาถึง7 วันแต่ทรงลืมเสียทั้ง7 วันมีพระประสงค์ทรงทราบว่าพระนางไปเกิดณที่ใด พระนางไปบังเกิดในภพดุสิตมหาบพิตร พระเจ้าข้า หากพระนางมัลลิกาไม่บังเกิดในดุสิตแล้วใครจะไปบังเกิดเล่า สตรีเช่นนางมัลลิกานั้นไม่มีพระนางคิดแต่เรื่องทำบุญทำกุศลอยู่ทุกอริยบทคอยจัดแจงสิ่งนั้นสิ่งนี้เพื่อถวายทานแด่พระตถาคตบ้าง แด่พระอัครสาวกอื่นๆบ้าง ตั้งแต่พระนางไปสู่ปรโลกแล้ว สรีระของข้าพระพุทธองค์ไม่กระปี้กระเป๋าเลย มหาบพิตรอย่าทรงคิดอะไรมากเลยความตายและความพลัดพรากจากของรักของชอบใจเป็นสิ่งที่แน่นอนของสัตว์ทั้งปวงไม่มีใครหลีกเลี่ยงได้เลย
ธรรมส่องสว่างสู่ทางสุขสี คำจุนโลกนี้